ส่วนตัวเนี่ยมูลนิธิ Mae Fah Luang เนี่ย ได้ยินในฐานะที่ มีมูลนิธินี้อยู่ แต่ว่าถามว่า รู้อะไรที่เป็นรายละเอียดไม่ทราบเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกจริง ที่มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมูลนิธิ Mae Fah Luang ก็ประทับใจมากที่รู้ว่าเป็นมูลนิธิที่ทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาคน เพื่อให้เขา กินดีอยู่ดี สามารถดำรงชีพได้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทรัพยากร มนุษย์ของประเทศนะครับแล้วก็ใช้ วิธีคิดวิธีปฏิบัติตาม แนว พระราชดำริของสมเด็จย่าหรือของนายหลวงก็ตามเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องประทับใจมากกับโปรเซส กระบวนการที่มูลนิธิมีความคิดและลงไปร่วมมือกับชุมชนและเริ่มพัฒนาคนแล้วก็ ฉีดวัคซีนบางประการเนาะ ให้วัคซีน ให้ยาบางตัวที่ซึมไปในกระแสเลือดกับคนรุ่นใหม่ของชุมชนอันนี้ก็เป็นเรื่องประทับใจมากว่าเป็นโปรเซสที่สุดยอด ในฐานะที่ตัวเองเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นคณบดีเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้รับข่าวสารและก็เลยเพิกเฉยก็อย่างน้อยมาตรงนี้เนี่ยก็ได้เรียนรู้ว่ากลับไปมันคงมีกิจกรรมอีกเยอะแยะที่สามารถจะดึงลูกศิษย์หรือเอาไปให้ไอเดียเขา กลับมาทำประโยชน์หลายๆอย่างกับมูลนิธิได้ ก็ในส่วนตัวคิดว่าทุกอย่างที่เป็นประโยชน์และเอื้อประโยชน์ กับองค์กรนี้ก็ยินดีสนับสนุนทุกประการครับ